อืม มีมี น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งงา
สองแสน
งา
ออกอยู่ไหน
เจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่งก่อแตก ซ้ายยิง น็อกหนึ่ง
ราชาไม่หวั่นไหว ราชาไม่โลเล ราชาไม่พึ่งใคร
ได้หมดแล้ว
ราชา
สวย
ไม่มีวันยอมแพ้
ชาร์จผมชาร์จผมหนึ่งตัว ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ที่จะซื้อมาอยู่แล้ว
มันร้องอยู่มันร้องอยู่มันร้องอยู่โอเคโอเค
ตายสองตายสองตายสอง โอ้
มึงเคยเจอแบบเนี้ยสร้างมิตรภาพ
เนี่ย
กูเพิ่งบอกมัน กูบอกมึงเลย
no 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 wait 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 wait
แล้วมันจะยิงไปจากไหนล่ะเห็นป่ะ
โอ้โห
fuck you น้องหนึ่งพี่ชาย
มันอยู่ในควันพี่มองไม่เห็น อุ๊ยไปสัตว์ข้างหัวกู
น็อกสองน็อกสอง
Wissen Sie, weiß nicht,
Bye bye เดี๋ยวผมบีบซ้าย
ตรงนี้ตรงนี้
เห็นหนึ่งเห็นหนึ่งเห็นหนึ่งกอแตกกอแตกกอแตก โลโลจัดเลย เอ้ยหน้าผมตัว
นั่น ลบ ลบอาเข้าท่อ
เจ็บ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 ในพุ่มนี้ตัวหนึ่งเจ็บ น้องน้องในบ้านนี้อ่าบ้านผมบ้านผมบ้านผม
ไอ้เคียอาร์สามตัวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ตาย เคลียร์เคลียร์อาร์คเลย ตาย เจ็บเจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่ง เอ้ยอยู่ตรงนี้ตัว เจ็บ เอ้ยโคลตี้
ออกมาก่อนออกมาก่อน อยู่ข้างในโดนโดนโดนหลายทางแป๊บนึง
สวยพี่ ในบ้านตัวหนึ่ง ในในบ้านสองตัว ตาย
ปืนรูดครับ
อยู่ในห้อง
เฮ้ยอย่างคม
อ๋อโอเคคนละกันจะมาดักตรงนี้กันหน่อย
เดี๋ยวเผาให้เดี๋ยวเผาให้
อีกตัว
เรียบร้อย
พี่เกเนตนะหลบให้ทันหลบให้ทันหลบให้ทัน
มันกลับ
เรียบร้อย
เจ็บเจ็บสองเจ็บสอง
จะน็
น็อกหนึ่ง
นั่น
อกน็อก
น็อกหนึ่ง
นั่นนั่น
อยู่นี่อยู่นี่ตัวตัวท้ายอยู่เนี่ย
ระเบิดได้นะ เรียบร้อย มันขึ้นไปหาพี่สิบ
โอ้โหเกาะเกาะมันแข็งไอ้เหี้ยปืนมันปืนมันนั่นกว่าพี่อะ
นี่อะเกาะแข็งเกาะแข็งนี่
เปิดแดงตัวได้เบาๆหน่อย
เจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่ง ช่วยช่วยหน่อย เจ็บตัว โอ้พี่อยู่โล่งจัง
ไม่ไม่มันมันยิงข้างตัวนี้
เฮ้ยชาร์จผม ผมยิงเจ็บให้แล้วผมยิงเจ็บให้แล้วผมยิงเจ็บให้แล้ว ฝากด้วย ฝากด้วย พี่มันจะชุบเพื่อนเข็มที่อะไรก็ได้ ทำอะไรก็ได้
ยังไงเลี้ยวกลับมา
โอ้แต่
เฮ้ยปาระเบิด
โอ้เกาะแตก
เกาะแตก
เฮ้ยพี่ยะ <laughs> อยู่ด้วยกันเดี๋ยวซวยหมดหรอก ไอ้ยะ
ไม่กูสไลด์หลบเฉย
เอา
ไอ้เหี้ย
ๆผมมาทางเดียวกันอีกโอ้
ไอ้เลี้ยว
แล้วพี่จะมาทางเดียวกันเราไปแล้ว
ย
ผมสู้ผมช่วยไม่ได้นะผมไม่มีเกราะไม่มีกระสุนไม่มีอะไรเลย ผมไม่มีอะไรเลยผมไม่มีกระสุนด้วย พี่เอางี้เดี๋ยวกูเอาริปเปอร์ปาให้ ไอ้เจ้าเอ้ยพี่กูแตก มีแต่สีทองที่อยู่ในมือน่ะที่ผมจะสู้มันได้เมื่อกี้ ใส่เลยแหละ
เห็ดตัวเดียวกันเหรอตัวนี้นะ
เฮ้ยลงมาแล้วนะ
อุ้ยกูยิงอะไรของกูเนี่ย
โอ้ พี่น็อก
โอ้กูน็อก สวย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  กระตุกไปเหี้ยต้องดึงเครื่อง
พี่พี่ลืมเอาเข็มมาล่างผมเข้าไปไหน
เรามาล่ำสับ
นอยอีกสอง
สวย
อ่าขวาตัวหนึ่ง
โอเคโอเคโอเค ขวาลงอยู่ระวังข้างหน้านะ
เจ็บ
ชิดชิดแล้วบอก
น็อกหนึ่ง
สวยมันโลนะ อยู่อยู่อยู่ข้างนู้นข้างนู้นชี้ให้ชี้ให้
Sigma Sigma boy Sigma boy Sigma boy
เพิ่งฉีด เกาะเพิ่งฉีดเกาะ <laughs> ควยโป
Sigma Sigma boy Sigma
ไอ้ <laughs> เหี้ย
ไอเลี้ยวยิงตี
boy นั่งวางกับดักไว้เลยนะ
พี่ได้มุมละ
ก่อแตก
พี่ยิงฟรีแล้วพี่ยิงฟรี
ผม
ดาวหนึ่ง
น็อก
กูว่าแล้วมึงต้องโดดตามเพื่อนมึงลงไป
เอาแล้วครับ ทัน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 
ไอ้เหี้ยแล้วตัวไม่ปีนวะ
ทันทันทัน
ชุบแล้วว่าไงสัส
ทัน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 
เพิ่งดึงเพิ่งดึงเพิ่งดึง พี่รอสโมกขวา
โดน โดนอีก โดนอีก
พี่ลองล่าง
โดนอีก โดนอีก ไอ้เหี้ย
เจอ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 ดาวหนึ่ง
ปั๊มก่ออยู่อีกตัวปั๊มก่ออยู่
ทัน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 
พี่ซ้ำไม่นี่ไป
ทัน ทันทันทันเฮ้ยโดนแล้ว ทะลุในสโมกมาเลยอ่ะดูอะ
ไป
โอ้เรียบร้อย
บนหัวมา
ไอ้เหี้ยคือแบบรออยู่เลยอ่ะ มาดิ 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 ก็มาดิ
สแนปฮุกไปเล่นข้างบน
เฮ้ยไอ้เหี้ย โอ้โหย โอ้ไอ้เหี้ย สวยฮะ
สวยอีกตัวหนึ่งอยู่ในสโมก
หมดหมด
สวย แต่น่าจะแล้ว โลมากสามนัดสามนัด
อ่ะขาดนิดเดียว เฮ้ย ยิงเอาไม่โดน ยิงคนอย่างคมยิงเอาไม่โดน นอกนอกนอก
เจอเลยเจอเลยเจอเลย
<laughs>
มันแปะระเบิดอีกรอบนึง
ใช่ เจ็บหนึ่ง
ในห้องเหรอ
อืมในห้อง เปิดประตูให้หน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวผมยัดระเบิด มันมีแท็บมันมีแท็บไอ้นี่นะ
โอ้ยทำไมยังไม่ตายวะ ยังไม่ตายนะในห้องอะ ไหวไหวไหวเบี้ยวไหวเบี้ยวไหวสวยสวย โอ้ยเหี้ยโปแล้วไอ้สัตว์ สวยเอ้ย
ชัดเลย ชัดเลยเฮีย ไอ้เฮียไม่มีเข็มด้วย เจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่งโอ้ชัดเห็นมาก
วิ่ง
ดูเด็ดูดูมันปามาดิ
โอ้โห
ไม่เห็นเป็นเงาตัวเลย
ไม่เป็นไรอะ report ไปก็ได้ของคืน
โอ้ยายาไปไหนหมดอ่ะ
น่ะวิ่งอยู่ข้างหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวดูมันเล็ง
มองไม่เห็นว่ะ
เนินนี้หนึ่งตัว อยู่ตรงศพตรงศพตรงศพ
เจ็บเจ็บ ขอนัดสองนัดอะไอตัวที่ผมยิงเจ็บอะ
ข้างล่าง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 ปีนขึ้นไปปีนขึ้นไปหนึ่งตัว หลัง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 
น้องหนึ่ง
โอ้ อยู่บนอยู่ล่างซัมเมอร์เลย
น้องอีกหนึ่ง
เนินนู้นหนึ่งตัว
น้องอีกหนึ่งสามอยู่เต็มเลย น็อกหนึ่ง ฝั่งนู้น
โลจัด
หลังผมหน้าผม เกี่ยวเกาะออกให้แล้ว
อยู่ในสโมก
ไป เก็บสองสยองสี่ น็อกหนึ่ง
ตรงนี้กระเป๋าว่างเอาของก่อน
อุ๊ยมีจริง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 
พี่เจอพี่เจอพี่เจอ
อยู่ตรงไหน
หลังบ้านหลังบ้านเลือก หลังกูก็มา
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
มาหนึ่งสองสามไป
ซ้ำ
อ้าวกูวิ่งผิดซอกทางออกอยู่ไหน
เจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่งกอแตก ซ้ายยิง น็อกหนึ่ง น็อกสอง เหยียบ เอส เอฟ จัด
ศพพวกนั้นเก็บหมดหรือยังของเยอะด้วยนะ
เก็บไปละผมเก็บไปสอบหนึ่ง
โอเค
นั่นพอไม่อยู่ในดิสก็ห้าวเลย <laughs> เอาเอาวางไม่ได้วางไม่ได้
อืม
<laughs> เอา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 วางไม่ได้เอาเอากลับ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 มากลับมา
มันยังอยู่มันยังอยู่ มันยังอยู่ตรงแฮทได้ยินเสียงอยู่
อืมเนี่ยขาดตัวเดียว
เหลี่ยมนี้มันขึ้นได้ป่าวะ
มันมันมันต้องชูเพื่อนสองคนพี่พี่ออกเลยพี่ออกทันผมน่าจะไม่ทัน เอาพี่อยู่ข้างล่างเหรอ
ใช่ใช่พี่ร่วงลื่น มันขึ้นได้ไหมวะเหลี่ยมนี้
กูไปต่อหน้าแม่งเลยแหละ เก้นเหนือใครอะ
ไปแล้ว ไม่ไม่มันเพื่อนมันอะไรตัวสุดท้าย
นี่ไงเอาออกออกไปเลยออกไปเลยผมได้ละ
อย่าอย่าอย่าลงไปเอ้ย ห่วยเอ้ย โดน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 เลี้ยวโดน พี่กำลังไปซ้ำ
สองสองตัวนะระวัง
โอ้สวย เปิดเลยพี่ล็อกให้ มาฆ่าเพื่อนเรา
ตรงเคาน์เตอร์กับตรงนี้ก่อน
ช็อตหนึ่ง
โดนไฟหนึ่ง
พี่ยิงขวาให้ กูโล เจ็บเจ็บเจ็บมากเจ็บมากเจ็บมาก
ผมเปิดยิงได้เลยแหละ
ยิงเลยเข้ามาเข้ามาเข้ามาพี่เผาระเบิดไฟไปสองลูกเจ็บมากเจ็บหมดเจ็บหมดเจ็บหมด เข้าไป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 
รอระเบิดบ้าง
สวยสวยสวย
น่า
ต่อสาย
น่า
เจอไฟเผาวันนี้แล้วไฟมันแรง ไม่ดาวโอ้ควยกูนึกว่ามันตายโลจัดไอ้เหี้ยนี่โลมาก
โอ้ยมันสองตัว ตรงบันไดเลย
อยู่ตรงไหนวะ
เจ็บเจ็บคู่เจ็บคู่
ตรงบันไดเลยสองตัว เจ็บคู่ตรงตรงหน้าทางลงบันไดเลยซัมเมอร์ซัมเมอร์ออกมายิงฟรีได้
กำลังไป
มันมันมันอยู่คาคาบันไดเลยมัน มันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว มันมันเข้าห้องโมงมันเข้าห้องโมง
ดาวหนึ่ง ข้างล่างก็มีตี้หนึ่ง
โอ้ยยิงกูเป็นตายเหี้ยเลือดหมด
เอ้ยมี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 ห้องหม่อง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  ห้องหม่องตัวหนึ่งดักมันดักล่างอยู่ตัวหนึ่ง
เข้าไปยัง
เพื่อนมันเข้ามาละกำลังจะงัดตัวหนึ่ง ผมยิงหัวมันนะ เจ็บจัดเลย
เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย หลังเสาไม้ ฝั่งนู้นเลย
เจ็บมากเจ็บมาก <laughs> มาโดนป๊อประเบิดตาย
ระเบิดมาจากไหนข้างล่างเนี่ย อ๋ออยู่ซอกตึกเหรอ อุ้ย พี่ขึ้นไปพี่ปูสโมกไปนะ
อืม มีมี น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง ก่อแตก ผมชาร์จ
ยังอยู่ที่เดิมปะ
มันก่อแตกอ่ะมันต้องปั๊มยา หลังหินนี้ปั๊มยาอยู่ ก็ผม
หลังเลี้ยวหลัง
น็อกหนึ่ง
ฝั่งนี้ฝั่งนี้นั่นบนหัวบนหัวบนหัว
ขึ้นหิน ไป
สวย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 
ยิงได้ น็อกหนึ่ง โอ้ตีสาม
โหตีสามเนี่ย ได้หมดอะยัดได้หมดอะ
ต้องเน้นยิงหัว
สวย ต้องชาร์จแล้วจังหวะเนี้ย ชุบไวด้วย ได้หมด <laughs> What the fuck?
จีจี